มาครับ เดี๋ยวลองตีตัวเวอร์ชัน Underhead ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 300 นะครับ หมุนซ้าย จาก RYOKO Destroyer นะครับ
ก็ใส่กับคัน
กับคัน RYOKO Oppo เดี๋ยวจะดูวิธีตีนะครับ
ความยาวนะ
ตัวนี้นะครับ ไป เดี๋ยวให้พี่โบตี เดี๋ยว
เราตี
ก็ step การตีนะครับ จะตีลักษณะเหมือนรอก bait casting ปกตินะครับ
แต่ว่ามือ
เพียงแต่ว่าขารอกเขาจะสูงนะครับ
ไม่มีนิ้วเกี่ยวเราจะมาเกี่ยวที่
ลักษ
ด้านบน
ณะการจับนะครับ
นี่นะ ปกติถ้าเป็นรอกเบสเราจะเกี่ยวด้านล่าง เกี่ยวที่ไกปืนนะฮะแต่ถ้าเป็น underhead เราจะเกี่ยวที่ขาด้านบนเลย จะเป็นลักษณะนี้ฮะ สำหรับคนที่ซื้อรอกตัวนี้ไปนะฮะ จะจับผมเป็นคนมือเล็กนะมือเท่าผู้หญิง สามารถตีรอกเบอร์300ได้นะ สำหรับนานาหรือว่า เพื่อนๆทางเฟซนะฮะสามารถตีได้เลยฮะไม่ต้องห่วงนะฮะว่ารอกจะสูงกว่าเบสทั่วไป ผมมือนิดเดียวนะยังตีได้ เพื่อนๆน่าจะตีได้ไม่ยาก
เดี๋ยวลองตีดู การตีก็เหมือนรอกเบสปกติทั่วไปนะครับ ใช้ปลายคันดีดนะครับ
แต่ว่า ใช้ปลายคันนะฮะเราจะไม่โยนข้ามหัวใช้ปลายคันวาดออกไป ไม่มีอาการฟู่แม้สักนิดเดียวเลยนะฮะ เราจะใช้ปลายคันปล่อยสายไปนะ แล้วก็สำหรับรอกตัวนี้นะครับไม่มีคลิกเสียงนะฮะ เพราะว่า เราก็จะมีทำการโดยการ ดันเบรกไปนิดนึงแล้วดึงสายดูว่า สายวิ่งได้แต่ว่าไม่ฟู่นะฮะเวลาปลากิน สายจะไม่ฟู่นะฮะ เราก็วาง แบบเบสนะฮะ วางแบบเบส อย่างนี้นะ ตั้งขาวางแบบเบส ดันสายไปนิดนึง โอเคนะ แล้วปลากินก็ ปลาก็จะลากไปจะมีการเบรก ชะลอสายไปนิดนึงการสายฟู่ไม่มีปัญหานะสำหรับการวางสายรอปลากิน
ตัวเบอร์ 150 กับ 300 นะครับ จะเป็นรุ่นในส่วนของงาน Jigging ทะเลนะครับ หรืองานตกปลาหน้าดินทะเล ซึ่ง ตัวระบบคลิกเสียงของเขานะครับ เวลาปลาที่ลากสายเนี่ย จะไม่มีคลิกเสียง ส่วนบ้านเรานะครับที่ใช้สำหรับงานปลาบึกเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์ 200 นะครับ ที่จะมีคลิกเสียง คลิกเสียงที่ผมบอกก็คือเจ้าตัวฝั่งนี้นะครับ เจ้าตัวฝั่งนี้นะสำหรับตัว รอก RYOKO Destroyer เบอร์ที่เป็น bait casting นะครับ ของเขาก็จะมีคลิกเสียงทั้ง 3 เบอร์ มีเบอร์ 150 200 และ 300 นะครับ ส่วน Destroyer เวอร์ชัน UH เนี่ย เขาก็จะมีแค่เบอร์ 200 นะครับ ที่ว่าเป็นคลิก แบบหมุน ส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับงาน ล็อก spool นะครับ โอเค เดี๋ยวชุดนี้เรามาอธิบายอุปกรณ์กันทีหลัง ว่ามีอะไรบ้างประกอบชุดนี้นะ